มือใหม่เริ่มจากศูนย์เทรด Blitz ห้า วินาที เทคนิคง่ายทำกำไรทันทีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรด มีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี หนึ่งหมื่น เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนมือใหม่นะครับ เริ่มต้นเทรดโหมด Blitz นะครับ เป็นโหมดเทรด ห้า วินาทีนะครับสำหรับคลิป อี พี นี้นะครับผมจะใช้ทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็จะตั้งเป้าทำกำไรหาเงินวันละประมาณ ห้าร้อย บาทนะครับ จากทุน หนึ่งพัน บาท กับการเทรดโหมด Blitz ห้า วินาทีนะครับ มาที่ตัวแพลตฟอร์มของ แปด เอ็กซ์ Trade นะครับ เราก็จะมาเลือกกราฟเนาะ ประเภทกราฟที่ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาเราจะเลือกเป็นแบบ Heikin Ashi นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นกราฟให้เราเลือก ห้า วินาทีนะครับ ส่วน indicator ที่เราจะใช้นะครับ เราก็ให้มาที่ยอดนิยม เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่าเส้นค่าเฉลี่ยก็กดขึ้นมาได้เลย เราจะใช้เส้น ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะครับ ขนาดความหนาของเส้นนะครับ ก็เลือกตามใจชอบได้เช่นกัน เสร็จแล้วก็กดสมัครใช้งานนะครับ เราก็จะได้เส้น เอส เอ็ม เอ นะครับ ยี่สิบสี่ เนาะ แล้วก็แท่งเทียนแบบ Heikin Ashi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์กันนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ buy นะครับ เพื่อนๆเห็นสังเกตอะไรไหมครับ ตัวแท่งเทียนเนาะเป็นสีฟ้านะครับ ขึ้นมายืนเหนือตัวเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้ากราฟเนี่ยนะครับมันขึ้นมายืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ เห็นไหมโซนนี้นะครับ โซนนี้ทั้งโซนเลย กราฟไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการเทรดแบบ follow trend ขึ้นไป อันนี้เป็นเงื่อนไขในการ buy เนาะ แค่แท่งเทียนเนี่ยขึ้นยืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ นะครับ เราก็จะเน้น follow buy ขึ้นไปกัน เดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการเข้า sell กันบ้างนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell นะครับ ก็ให้สังเกตเนาะตัวของแท่งเทียนเนี่ยนะครับ เห็นไหมแท่งเทียนเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เราจะเล่นกันเป็นทิศทางขาลงนั่นเอง แล้วก็จะเน้นซื้อกราฟลงนะครับ จังหวะในการเข้าออเดอร์เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานกันจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าการเข้าออเดอร์ต้องสังเกตจากตัวแรงของแท่งเทียนด้วยประกอบนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสในการชนะมากขึ้นนะครับ โดยสังเกตแท่งเทียนนะครับ ยิ่งแท่งเทียนใหญ่และวิ่งแรงเนาะ ก็จะมีโอกาสที่กราฟเนี่ยจะไหลทะลุโซนไปต่อได้ยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยเทรดจริงกันเลย อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขการ buy และการ sell นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นกันนะ พอร์ตเริ่มต้นของเรานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสิบหก บาทนะครับ เราจะเทรดกันโดยเดินเงินไม้ละ หนึ่งร้อย นะครับ ทำไมถึงใส่ไม้ละ หนึ่งร้อย เนาะ ก็เป็นไม้ที่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับ ก็ หนึ่งร้อย พอดีนะครับ เป็นการเล่นไม้แรกเนาะ ผมจะเล่น หนึ่งร้อย สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่าตัวของแท่งเทียนเนี่ยครับ เป็นแท่งเทียนสีแดงนะครับ ลงมาอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มองทิศทางเนี่ยที่กราฟเนี่ยจะวิ่งลงมาได้นะครับ เพราะว่ามีแนวรับเนี่ยโซนอยู่โซนข้างล่างนะครับมี gap ให้กราฟวิ่งลงมาเนาะ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ ห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซื้อลงแล้วกราฟจะเป็นยังไงบ้าง โอเค เราก็เปิดออเดอร์ซื้อลงเรียบร้อยแล้วครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ กราฟก็เทลงมานะครับ เราก็บวกชนะมาเห็นไหม บวกมา แปดสิบแปด บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นออเดอร์แรกนะครับที่เราเข้าเทรดกัน อันนี้เห็นไหมแนวรับเนี่ยมันลงมาแถวโซนข้างล่างด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่า อันนี้เป็นคู่ อี เจ นะครับ กราฟก็ทะลุโซนแนวรับลงมาเนาะ มีแรงที่จะลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ซื้อลง อ่า กราฟขึ้นมาเนาะ ก็เปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ยังไงลงไหมเอ่ย ลงไหม โอเค ยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทบไม้สองลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มเป็น สองร้อย นะครับ แล้วก็ใส่ไม้ทบลงมานะครับ เพราะว่ามันทะลุไปโซนข้างล่างแล้วนะครับ โอกาสที่กราฟเนี่ยจะย่อลงก็สวยงาม โอเค ไม้สองของเราก็บวกกันมาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้พอร์ตกำไรมา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทแล้วนะครับผม ข่าวดีนะครับ สำหรับใครที่โดนลดเปอร์เซ็นต์เทรดทำกำไรอยู่ หรือถอนเงินเข้าช้า สามถึงห้า วันแล้วเงินยังไม่เข้า สำหรับใครที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ เข้ามาในห้องเทคนิคลับเนาะ จะมีแอดมินเนี่ยคอยตามให้นะครับ ใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะครับ ก็แอดไลน์นี้มาได้เลยนะครับ บอกอยากเข้าห้องเทคนิคลับ JTP นะครับ เดี๋ยวแอดมินพาเพื่อนๆเข้าห้องเทคนิคลับของผมนะครับ เทรดกันมา สองเซตนะครับ โอเค อันนี้ผมตีแนวรับเอาไว้นะครับ ถ้ากราฟเนี่ยปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าแนวรับแบบนี้นะครับ ผมจะทำการ follow ซื้อลง โดยเริ่มที่ไม้หนึ่ง หนึ่งร้อย บาทนะครับ อ่า เทลงมาอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าอยู่ใต้แนวรับนะครับ อ่า โอเคนะครับ แพ้ไปเดี๋ยวเราทบไม้สองลงมานะครับ เพื่อ confirm ทิศทางของกราฟ มาเปิดไม้สองลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สาม สอง หนึ่ง กราฟเทลงมาแล้วนะครับ บวกมาแล้วนะครับ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก บาทแล้วนะครับ จากทุน หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้บวกมา สองร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับ โอเค มาดูกราฟวิ่งขึ้นกันบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นกราฟแท่งสีฟ้านะครับ ขึ้นมายืนเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบสี่ นะครับ กราฟย่อลงมา เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ชนะมาสวยงามเลยนะครับ เห็นไหม ถ้ามันเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับ มันก็จะมีโอกาสส่งผลให้กราฟเนี่ยวิ่งแรง แล้วก็ไม่ต้องทบไม้นะครับ เพราะว่าแรงของแท่งเทียนเนี่ยมันดีนะครับ มันทะลุอย่างเงี้ยมันทะลุแนวต้านย่อยๆขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็มีแรงไปต่อนะ เมื่อกี้ก็เข้าไปนะครับ ก็บวกมาไม้หนึ่งสวยๆเลย อ่ะ ตรงนี้เห็นไหมตัว อี เจ เนี่ยมันมาแถวแนวรับนะ ถ้ามันปิดต่ำกว่า อันนี้มันลงมาต่ำกว่าแนวรับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ follow ซื้อลงนะครับ อันนี้ก็เป็นการ follow ซื้อลง เพราะว่ามันทะลุแนวรับลงมาเนาะ แล้วก็แท่งเทียนเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเส้น เอส เอ็ม เอ ด้วยนะครับ โอเค ก็ปิดชนะมาแล้วนะครับ เห็นไหม พอร์ตตอนนี้เราไวมากเลยนะ กำไรบวกมาเป็น สี่ร้อยสามสิบสอง บาทแล้วนะครับ เป็นการเทรดบิตนะครับ ที่ไวมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแท่งเทียนเนี่ยมันวิ่งเร็วเนาะ เราก็ดูแนวรับแนวต้านนะครับ ถ้ามันทะลุโซนไปเนี่ยเราก็เน้น follow ตามโซนนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อี จี นะครับ อี จี ก็ทะลุลงมานะครับ เราก็ทำการ follow ซื้อลงกันนะครับ อันนี้มันมีทะลุแนวแนวแนวรับลงมาเนาะ โอ้ ปิดเสมอนะครับ ปิดเสมอ อ่า เดี๋ยวผมซื้อลงอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้กราฟปิดเสมอไปเนาะ ถ้าปิดเสมอในโหมดนี้นะครับ เราได้ทุนคืนด้วย อ้าว ไม้นี้แพ้นะครับ เตรียมทบไม้สองนะครับ เพื่อ confirm อันนี้ก็ซื้อแถวบริเวณใกล้เส้น เอส เอ็ม เอ ด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่ามีแนวต้านอยู่ข้างบนอยู่นะครับ ผมตีเส้นสีฟ้าเอาไว้นะครับ ผมจะเน้นซื้อลงอยู่นะครับ ถ้ากราฟขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ซื้อลงนะ จะทบไปฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นโซนแนวต้านนะครับ โซนแนวต้าน เอาปิดเสมอ ขึ้นมาใหม่ไหม ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวผมซื้อลงต่อนะครับ อ่า ขึ้นมานะครับ ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงแถวบริเวณแนวต้านนะครับ เพราะนี่เป็นไม้ทบเนาะ โอเคนะครับ ก็ปิด win มานะครับ พอร์ตของเราก็กลับมานะครับ กำไรอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทแล้วนะครับ โดยเราตั้งเป้าเนาะ เทรดสัก ห้าร้อย บาทเนี่ยต่อวันชิวๆเนาะ ก็สังเกตแนวรับแนวต้านแล้วก็พฤติกรรมของตัวแท่งเทียนเนาะ แล้วก็ดูเทรนประกอบนะครับ กับการเทรดโหมดบิตแบบนี้นะครับ โอเคครับ มาดูคู่ อี เจ กันนะครับ ตรงนี้ก็ทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วนะครับผมก็จะทำการ follow buy ต่อไปนะครับ เปิดไม้หนึ่งมาแล้วนะครับ ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ แพ้ไปนะครับ เดี๋ยวเตรียมไม้สองอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ กดซื้อขึ้นต่อ โอ้โห กราฟย่อพอดีนะครับ ไม้สอง โอเค ไม้สองเสียไปนะครับ เตรียมไม้สามนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับ อ่ะ กราฟลงมาย่อลงมานะครับ เราทำการเปิดออเดอร์ buy ต่อนะครับ ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ้าว ไม่ขึ้นนะครับ เราต้อง all in กันแล้วไม้นี้นะครับผม ผมก็จะ all in เลยนะ เจ็ ร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับ ก็นี่กราฟย่อลงมาผมจะ buy ต่อนะ เพราะว่าเป็นโซนแนวรับนะครับ ที่บริเวณนี้อ่ะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นไปต่อนะครับ สาม สอง หนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ก็ปิดบวกมานะครับ กลับมาอยู่ที่กำไรอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เราขาดอีกประมาณ หนึ่ง ออเดอร์นะครับ เราก็จะ take profit กันที่ ห้าร้อย บาทเนาะ โอเค ตรงนี้กราฟนะครับกำลังไหลลงเลยนะครับ ก็ทะลุแนวรับลงมาข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะ follow sell ซื้อลงกันนะครับ เปิดมาแล้วที่ไม้หนึ่งนะครับ ยังไง โอเค แพ้ไปเตรียมไม้สองทบมานะครับ เตรียมไม้สอง สองร้อยใส่นะครับ ย่อขึ้นมาหน่อยไหมอ่า มาเรากด sell ลงมาเลยนะครับ เทลงมาลูก เทลงมา สาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็ชนะไปนะครับ เห็นไหมพอร์ตของเราตอนนี้ขึ้นมายืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทแล้วนะครับ เราก็ถึงเป้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยตั้งเป้าไว้เทรดวันละ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ มาเทรดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ทำกำไรได้ ห้าร้อย บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปิด job นะครับสำหรับออเดอร์เทรดของเรา การเทรดนะครับก็มีความเสี่ยงนะครับ เห็นไหมเมื่อกี้เราก็มีการไปถึงไม้สามนะ มีการทบไม้สุดท้าย all in ไม้สี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นการเทรดแบบมีเทคนิคเนาะ โดยเราก็ใช้เทคนิคการดูแนวรับแนวต้านประกอบนะครับ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ บางทีเราต้องรอจังหวะที่กราฟเนี่ยมันย่อแล้วเน้นราคาที่ดีนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสชนะมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่สนใจจะหารายได้เสริมนะครับ วันละ ห้าร้อย บาทนะครับ สามารถทำได้นะครับผมก็เข้ามาเรียนรู้กันในกลุ่มได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ